นี่ร้านหนู
ร้านหนูนา
เออ
ร้านหนูนา
ร้านหนูเหรอ
มาอวยพรให้แน่
มามา เอานี่เข้าไป
เอาไปนั่งข้างใน
เอานี่เข้าไปให้ยายนั่งให้
บ่เราเอามานี่ละบ่หนู
ยก จ้าร้านหนูนี่แหละยาย
นี่แหละค่ะ
ต้องก็เข็ดแล้ว
คุณยายมาประเดิมร้านให้
ขอสิถ่ายคลิปให้
ยังไปทมดินทมดินมาท่านค่ะ
บ่
ค่ะ
โอ้เอาคำพูดคำพูดเนาะมาอยู่นี่จะมาอยู่นี่
โอ้ยมาแล้ว
เออ
ผู้ใหญ่
ประเดิมร้านบอก
ยายอุ่นมาประเดิมร้าน
เอากล้วยก่อนยายเอากล้วยให้ยาย
อ๋อยาย
กล้วยให้ยายยายกล้วยครับ โอ้โหกูขายกล้วยมึงเอากล้วยให้กูกินด้วย กินอะไรยายยายกินขนมอะไรครับ
กินขนมอะไรคะยาย กินแต่กล้วยน้ำบ่
ใส่บาตรถามพระอีกแล้ว
เอ๊ะ
เพิ่งทำร้านเสร็จนะคะยายมาประเดิม
บ่
ยายไม่พร
เอาไอ้ต่อยเอานมเอานมเอานมอันนั้นมาให้ยายดู
เด้อ
นมอันนั้นนะนมเล็กตะซอยอ่ะ
นมมาเลี้ยงยายประเดิมร้าน
เล็กตะซอยอะไรน่ะ
เอามาให้ได้ละ
นมขนมนมขนม
เออนมขนมอะไรก็มา
จะได้อยู่ดีมีแห้ง
ตาดำ
อืม
ไม่กินนะกินกล้วยเดียวก็พอ
น้ำเปล่าเนาะเนาะ
ครับน้ำเปล่าขนม
ยายมาประเดิมร้านไหนก็หนีโอ้ยมานางร้านไหน
ก็
ร้านหนูก็พี่ต้นนี่หลายยากสองเงินเลยยายเขาก็ยาก
ร้านหนูนาเหรอ
จ้า
โอ้ดีมากเลยเนาะ
คุณยายอวยพรให้ร้านแม่ดาหน่อยด้วยหนูอยู่ใกล้ๆกันให้เราขาย
อยู่ติดกันกับร้านไม่ได้
ขายหมดแล้วบอกเฮ็ดแล้วบอก
เห็นนั่งอยู่ค่ะนั่งอยู่ถุง
บอก ดอกเท้ามันบอกหรือดอกทุ่ง
ค่ะ
คุณยายมานั่งร้านให้หนูนา
มาพี่แม่เจ้ามานั่งพี่ มานั่งพี่
เจ้าไปนั่งน้ำ
มานั่งน้ำกัน
ถ่ายคลิปไปนั่ง
ร้านหนูนา
เราได้อวยพรให้
กินกล้วยให้เราให้ขายดีกล้วยเด้อ
กินกล้วย
สวัสดีค่ะนะคะ
สงสัยจะได้ขายกล้วยเถอะละบ้างนะ
กล้วยยายมาขาย
เออเอายายอุ่นมาขายกล้วยตรงนี้ดีกว่าว่านะยายเนาะ
ยายอุ่นค่ะพี่ชาติชายสวัสดียายอุ่นเด้อ
อ้าวอันนี้ก็มาเอา คนบ้านใหม่เท่ากับเขามีความสุขความเจริญเด้อเขาสุขตาพลายใจเด้อเขาเงินไหลน่องเขาทองไหลมาเด้อ ขายสิ่งขายของก็เขาขายดับขายดีเด้อเจ้าหาเงินก็เขาจะได้มือกำหาค่ำได้มือกอบหอบกินหอบทานนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบ่งฝ่ามือก็ได้แก้วมณีสุดโทษหายไม่เข้ามาผ่านม่านหายไม่เข้ามาเบียดเด้อนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านทานสุขเข้าสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวัน เจ้าคิดต่อน้ำก็น้ำไหลน่องคิดต่อทองก็ทองไหลอยู่คิดต่อเงินคำแก้เขาลังไหลเข้ามาอยู่เข้ามาสู้บ้านสู้กระเป๋าสู้ ออมอกเด้อเมื่อมังซ้ายเขากำมาเมื่อมังขวาเขากำไว้เงินทองของใจก็ สาธุคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครอง มีความสุขความเจริญเนาะดู
สา
แห้งเด้อ
ธุสาธุสาธุ
คุณยายมานั่งบ้านให้ กินกล้วยพร้อมได้เลยนี่
กินกล้วยนะคุณยายบอกว่าเป็นอย่างให้มัน กล้วยกล้วย
จะทำอะไรก็ได้
โรยๆกล้วยกล้วยกล้วยบอกมีพญาลายคือยายคำใสเอายายคำใสนำมา
ปัญญาหลายคือเดียวนะ
คุณน่ะโอ้แล้วกินกล้วยต่อให้อีก
เออกินกล้วยให้มันได้ขายดีด้วยกล้วยไม่ด่า
คุณแม่ดาบอก
จ้ากล้วยไม่ด่า
ไม่ได้ยักเข้ามาให้เราเหมือนก้อนให้ไม่ได้
น้องสังเวียน
เออและเอ็ดนี้เนาะ สรุปลงนี้เนาะเฮ้ย
อายุเย็นเป็นสุขเนาะยายเนาะ
เขาอยู่เย็นเป็นชุกเนื้อเจ็บบ่ใคร มันมีความสุขความเจริญ
แม่แม่มันๆรวยๆบัดนี้
เฮงๆมันๆโดยๆปัง
นี้สวัสดีครับ
ยายมานั่งร้านให้ดีไหม
ยายมาเจิมร้านให้
ดีดีนั่งกินกล้วยด้วย
อยู่กับเรา อยู่กับเราตลอดเนาะ มาหาเนาะ
จริงๆแล้วคุณยายจะมาหาพี่จิมมี่ค่ะ มาถามข่าวพี่จิมมี่
ไม่รู้ว่า
แกไม่รู้ว่าเรามีร้านใหม่
จักแล้วเขาไปบอกฟัง
ค่ะยังไม่ได้เล่าให้ยาย
บ่ได้เล่าให้ยายฟัง
ทำเสร็จพอดีเลยค่ะยายแต่เพิ่งเอาเข้าร้านเสร็จพอดี
บัดนี้แหละเราเอาตีนมันซื้อบริวารลาดพื้นเอา
จักก็คือสิเป็นเตียงค่ะยาย
เออตีน ตีนนอน
โอเคครับนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ว่าสิบ่นอนแล้วเฮ็ดเป็นร้านค่ะ ค่ะนอนยืนยายคือเก่าอะละ
จากแล้วฮะลูกยายมาพัดกักตัวพัดไม่ลงกักตัว
โอ้
เออ
จ้า
ว้าหรือจังพิลึกกระโดอัน
แต่เพิ่นนอนอยู่ทั้งเฮือนแล้ว
เออ มันแหละได้กักตัวอีมาพี่ก็ดี
มานี่ก็ได้กักอีก
มัน
โอ้นะเพิ่นมีบอกเพิ่นออกใบอยู่มีใบอยู่บ่ได้กักค่ะยาย มีใบทั้งรัฐบาลก็ออกใบให้ค่ะ ก็ต้องกักตัวเขาตรวจโควิดอย่างดีค่ะ
เดี๋ยวนี้ดังกักอยู่โรงแรมซะเลยอยู่ปักขนง
ค่ะที่กรุงเทพ
นั่งทุกตามันบอก
เฮ้ออีอันติ่งนะ
จริงเนาะ
มันก็ไม่ออกไปเออหลัง
สาวยายมา
สาว
มาจากมาเก๊า
นี่แหละไปซิโลมันเมาเขากินอันมื้อละสามเวลาเขาเลี้ยงเขาน่ะ เออเขาเอาเข้ามาส่งไว้ในหน้าห้องแล้วก็เอาไปเอามันเมา
จ้า
อาจารย์ยาย
ครบ14 มื้อคนละ
เห็น ผู้ใดผู้ใดเห็นพี่จิมมี่บ่ยายเรามาหาพี่จิมมี่
ครบแล้ว
เจอแล้ว
ไปซ่อนขวัญสิโกนนั่นล่ะผู้เห็นเฮ้อ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
เสร็จแล้วบ่
ยังไม่ได้ไป
ยังไม่ได้ไปหาพี่จิมมี่อยู่มาหาเฮาก่อน
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็
นี้นะครับ
พี่จิมมี่รถพาลงคลอง
เออจักโดนเลยคนไป
น้ำสิเอาน้ำหยัง
เออน้ำเป้าล่ะแม่
น้ำเปล่ากินได้เด้อ
เออ
ค่ะ สาธุคุณยาย วันในเบาสุคุณยายฟังอยู่มื้อนี้ซะดินเมดมื้อ
บ่
ค่ะซะดินเขาก็แล้วมุงก็ซอยค่ะ มุงก็ซอย
ได้ไข่ไม่ได้
เปิดได้บ่ยาย
ให้ยายหน่อย
แต่ว่าสิขายอีหยังก็ยายขายของบ่เป็น
กล้วยยาย
ขายไปแล้วแหละ
เอากล้วยยายมาขาย
เอ้าพี่อด <laughs> หายเปิดหายก็เดินออกมาเฉย
บ่ให้เราเปิดให้ดีกว่า
กล้วยยายมา
อยู่กับยายมาตลอด
ก็ส่งทุนให้ยาย กำไรกลับไป
เขา
ขายได้บ่แต่ไม่ได้ขายบ่ได้ คงไม่ได้อีกหลาย เอาไว้เป็นโรงทานจะได้เวลา FC เหมานั่นเหมานี่เนาะ
เออ
เอามาเป็นโรงทาน
อันปีแล้วนี่ก็ได้ขายดีเนาะ
เฮ็ดเป็นโรงทานเนาะ
ปีแล้วได้ขายดี
ปีแล้วนี่โซ โอ้ยตอนโซงอันเดือนตุลาพฤศจิกานะเขาซื้อไปซื้อกฐินนะ
กล้วยบ่ให้ยาย
ปีกฐิน
ทำนี่ก่อนเนาะ
ขายดี
เนาะน้องพีพีทำนี่ก็เยอะเนาะ ทั้งหมดเลยเนาะ
ซื้อฝาปิดมันเลย
เออน้ำหนูนา
มากค่ะครับผม
ปีนี้โซเงียบกิ๊บว่ะโอ้ยกะถ้าเขาอันนั้นซื้อ เขาไม่อีเวนต์นะเขาส่งอันเขาแก่ ที่เขาสกลมาเอา หามาลมแล้วก็เขาก็มารับเอา
ค่ะ
เออหามาลมแล้วก็เขาก็มารับ
เจ้ายายไปเบิ่งลูกพี่จิมมี่อยู่บ่บอกแล้วว่ายายมาหา
ครบแล้วครบแล้วได้
ครบแล้วบอก
เจอแล้ว
เจอแล้ว
เออ
ค่ะ
เจอเล่าแล้ว
เจอแล้วเจอพี่จิมมี่แล้ว
อรุณทิพย์สวัสดีครับ
แล้วก็ว่าผู้เขตไม่ทันได้เขาไปโซนเอาสุโกนเสาละ
สอนขวัญบอกยาย
อะไรคะหมอหนุ่ม
ยายอุ่นข้าวที่บอกว่าสวัสดีจ้ายายอุ่น
บอกอ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยาย
FC ทุกคนเนาะ
ยายจะมาผูกแขนเอาขวัญลุงจิมมี่บอก
ไปซ่อนขวัญมาซะก่อน
มาโชว์เบิ่งมาคอยเบิ่ง
ลุงจิมมี่เพิ่นลดลง
ลงเมื่อคืนเหรอ
เอาได้ยินข่าวแล้วมาโชว์เบิ่ง
แขนไม่เป็นไรปลอดภัย
ขอให้ช่องพี่จันหอมนะคะ ค่ะ
ยายเข้าไปดูในคลิปได้ เดี๋ยวเปิดให้ดู
ไม่ได้ทำอยู่แล้วได้ยินแม่ผู้ใหญ่เบา
ให้ ให้ลูกสาวเปิดคลิปให้ดูได้
ได้ยินแม่ผู้ใหญ่เบาว่า
ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ